สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการวางผ้าสำหรับผ้าถุงป้ายทบนะคะ โดยใช้ pattern แค่ส่วนเดียววางตัด โดยเราจะใช้เทคนิคในการคว่ำ pattern นะคะ เป็นอย่างไรนะ ตัวนี้เราจะเป็นซ้ายทับขวา การที่เราสร้าง pattern แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้ อยู่ที่การคว่ำ pattern ของเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราสร้างเป็นสำเร็จเหมือนที่อ้อยทำขายนั้นจะทำให้ต่างหากเลยค่ะ อ้อยจะให้ดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ นี่เวลาเราตัดผ้าถุงอ่ะอย่างคำว่าป้ายทบน่ะเขาจะมี2ชิ้นนะคะ ก็คือชิ้นหน้าใหญ่แล้วก็มีชิ้นหลัง ชิ้นหลังเมื่อเราตัดทบออกมาแล้วนะคะ เนี่ยเราวางทบแบบนี้นะ อันนี้อ้อยตัดออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นะ เนี่ยวางทบออกมาแบบทบให้พอดีตามชายที่เรารีดไว้แล้วนี่นะคะ นี่เราก็กลิ้งออกมา เมื่อกลิ้งออกมาแล้ว เราก็จะได้มาเป็นชิ้นนี้ค่ะ ได้มาเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่เมื่อเราตัดเย็บแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อตัดเย็บนี่อีกตัวหนึ่งนะ คนเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้เมื่อเราเย็บเกล็ดแล้ว เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะขีดแต่งเอวก่อนเข้าขอบนะคะ ก่อนเข้าตะเข็บข้างเพื่อให้เข้าขอบโค้งได้พอดี ตัวนี้เดี๋ยวอ้อยจะมากล่าวถึงตัวนี้อย่างที่บอกกันแหละว่า ตัวนี้ทำมาแล้วเป็นชิ้นโดยใช้ pattern ตัวเดียวกันนี้แหละนะคะ ในการที่เราวางนะคะ การที่เราวางแต่ตัวนี้เขาเอาเป็นขวาทับซ้าย คือเขาคนเดียวกันแต่ว่าอยากตัดป้ายคนละฝั่งลองดูนะคะ คือเขาอยากได้ทั้งสองฝั่งตัวนี้เป็นขวาทับซ้ายเนี่ย เมื่อเราตัดออกมาแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคำว่าป้ายทบนะคะ ก็คือข้างในจะเป็นทบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนี่ เราจะเป็นขวาทับซ้าย ขวาทับซ้ายก็หมายถึงนี่ชิ้นขวาจะอยู่ด้านฝั่งมือเรา อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีการเย็บล็อกค่ะนี่ทีนี้เรามาดูวิธีการวางภาพว่าเราจะทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะคะ เราจะดูตัวนี้เราจะทำเป็นซ้ายทับขวานะ ทีนี้เราก็วิธีการวางนะคะ ตัวนี้อ้อยมีสอนนะคะ รอชมค่ะ แต่อ้อยจะลงคลิปในการที่จะวางผ้าตัดให้ดูก่อน เพราะมันเป็นคลิปสั้นกว่าค่ะนะคะ ถ้าเราจะคำนวณนะคะว่าผ้าเรามีพอจะเอาเท่าไหร่ดี อย่างผ้าโดยทั่วไปอ้อยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวอ้อยจะอัพให้ดูนะว่าผ้าโดยทั่วไปที่ผู้ขายจะอยู่ที่1.80 เมตรนะคะ เราก็จะเห็นว่าอย่างคนตัวนี้เอว32สะโพก38เสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าของเขาก็เลยจะพอดีค่ะนะคะทีนี้เราอยากรู้ว่าเราจะป้ายลึกได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราทำ pattern แบบนี้เราจะต้องคำนวณแบบนี้ เราจะต้องดูที่เส้นป้ายนี่ค่ะว่าเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ วัดจากตรงนี้ไปถึงฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ ได้5 นิ้ว 1 กระเบียด เราก็ลองคำนวณว่าตรงนี้5 นิ้ว 1 กระเบียด อ้อยจะทำให้ดูนะ วัดให้ดูนะว่าการคำนวณก่อนที่เราจะวาง ก่อนที่เราจะตัดออกมาแล้วก็มากลิ้งได้นะคะ เราจะรู้ว่าเราจะต้องวางเพราะว่าทำไมถึงทำฝั่งนี้ เพราะว่าตรงนี้เราทำแค่ฝั่งเดียว ในขณะที่เวลาเรากลิ้งจริงๆ เราจะต้องเอาฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูค่ะว่าจากสันทบเนี่ยวัดเข้าไป ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ดีนะคะ ตัวนี้อ้อยเอา12 นิ้ว ตัวนี้อ้อยเอา12นิ้วนะคะก็นี่ค่ะวางไป12นิ้วเราก็จะเห็นว่าเราจะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะคะเราจะอยู่ที่ประมาณนี้จะห่างอยู่ที่สะโพกประมาณ2นิ้วกว่าๆค่ะนี่ตรงนี้นะจากตรงนี้นี่เราก็จะดูค่ะว่าตรงนี้เหมือนกันนะ5นิ้ว1กระเบียดเนี่ยตรงนี้12นิ้วน่ะเนี่ยเราเอาแค่นี้พอนะคะจะห่างจากตะเข็บข้างเนี่ย จะห่างจากชายเนี่ยประมาณนิ้วกว่าๆค่ะนะคะนี่เพราะว่าถ้าเราเอามากเกินไป ตรงนี้เขาจะไปเบียดตรงนี้อีกนะคะก็ได้ถึง13นิ้วยังได้เลยนะสำหรับตัวนี้แต่ว่าผ้าเขาหมดแล้วค่ะก็เลยได้12นิ้วนะคะก็ได้แค่นี้นะ แต่ไม่ควรเกิน13นิ้วนะถ้า13นิ้วเนี่ย จะตกอยู่นี่เลยค่ะนะคะ ถ้า13นิ้วเดี๋ยว5นิ้ว1กับ3 1กระเบียดแล้วก็วัดไปถ้า13นิ้วมันไปชนนี่เลยไปเกือบชนเนี่ยแล้วมันจะมองดูแบบลุ่มล่ามเกินไปนะคะเอาแค่12นิ้ว12นิ้วครึ่งได้ค่ะนะคะในการคำนวณนะนอกจากว่าคนตัวใหญ่อาจจะได้แค่ประมาณเท่าไหร่อาจได้แค่ตรงนี้ค่ะอาจจะได้ที่เท่าไหร่ ได้10นิ้ว10นิ้ว9นิ้วอย่างเงี้ยได้ค่ะนะคะแต่ไม่ควรจะป้ายน้อยเกินไป เนี่ยไม่ใช่ว่าป้ายน้อยแบบว่าเหลือ7นิ้วอะไรเงี้ยไม่ได้นะมันน้อยเกินไปค่ะต้องต่อผ้านะสำหรับคนตัวใหญ่ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะอธิบายไปแล้วนะเราจะมาดูขั้นตอนการกลิ้งแล้วค่ะก็อย่างที่คำนวณให้ดูนะคะเมื่อกี้เราเอา12เราก็ต้องวัดจากสันทบเนี่ยขึ้นมา12ก่อนโดยใช้เข็มหมุดกัดนะคะ เข็มหมุดกัดนะ นี่ค่ะกัดไป12นิ้ว นี่ค่ะได้แล้วนะ12นิ้วแล้วก็เอาตรงเนี่ยตรงเส้นกลางเนี่ยวางเลย นะคะ ผ้าถุงที่เราจะวางเนี่ยเราต้องรีดชายพับชายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ วางไปแบบนี้นะกัดไปตามนี้ค่ะ12นิ้วเนี่ยได้ตรงนี้นะ ผ้าเขาเหลืออยู่นะเนี่ยนี่ มันเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย เอาเท่านี้ละไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดทิ้งไปหน่อย ตัวนี้ถ้ามองดูไว้นี่ไปเพราะว่ามันมองดูไม่นี่เราก็ลุ่มๆเราก็ตัดไป ตัดทิ้งไปก่อนจะได้มองดูไม่นี่มากนะคะไม่ลุ่มล่ามมาก ให้เหลือประมาณนิ้วกว่าๆค่ะ ตอนเวลาเราตัดเราเผื่อๆไว้ก่อนเวลาเรารีดเกาเราจะได้ไม่ต้องนี่มาเนี่ยตรงนี้เขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละไม่ได้เนี่ยก็คือจะพอดีเหลือนิ้วกว่าอย่างนี้นะคะ เราก็กลิ้งกันค่ะทุกคนเวลากลิ้งเรากลิ้งคู่ไปก่อนนะ กลิ้งคู่ไปก่อนจ้า กลิ้งเส้นบนนะตามที่เราสร้างไว้แล้วเรากลิ้งข้าง หลังจากนั้นเราก็กลิ้งเก็บไป2เกล็ดเลยค่ะแล้วเราค่อยเลือกใช้เอา นะคะ ทีนี้เราจะมีการแบ่งผ้าแล้วค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะต้องหงายคาร์บอนค่ะนะคะเราต้องดูว่าตัวนี้ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาถ้าขวาทับซ้ายเนี่ยชิ้นบนจะเป็นชิ้นขวาแต่ถ้าเป็นซ้ายทับขวาชิ้นล่างจะเป็นชิ้นซ้ายเพราะฉะนั้น เราจะต้องหงายคาร์บอนขึ้นมาเพราะว่าซ้ายมือเนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้นที่ยังไงอะที่ป้ายซ้ายมันจะมาเกยอยู่ตรงนี้ชิ้นเล็กพูดง่ายๆว่าเรากลิ้งชิ้นเล็กลงไปตรงฝั่งนี้ นะคะ กลิ้งไปแบบนี้ ใครจะกลิ้งคู่ไปก็ได้สำหรับผ้าที่เข้มๆนะแต่ถ้าผ้าอ่อนๆต้องหงายแพทเทิร์นแบบนี้ค่ะเพราะว่าต้องหงายแต่ถ้าผ้าอ่อนๆต้องหงายคาร์บอนอย่างนี้ไม่งั้นเส้นกลิ้งเราจะไปลงอยู่ตรงนี้นี่อ้อยก็เลย หงายคาร์บอนให้ทุกคนดูง่ายๆนะคะว่าเราต้องเลือกป้ายก่อนค่ะนะคะเราต้องเลือกป้ายก่อนนะตัวนี้เป็นป้ายซ้ายทับขวาเพราะฉะนั้นเราต้องกลิ้ง ชิ้นเล็กเนี่ยอยู่ที่ชิ้นบนนะคะนี่เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครเอาขวาทับซ้ายเราต้องกลิ้งชิ้นเล็กลงไปข้างล่างนะคะทีนี้เมื่อเรากลิ้งเสร็จแล้วนะเราก็ดูค่ะว่า ตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้ไม่ได้กลิ้งนี่ลงไป กลิ้งเกล็ดลงไปก่อนเมื่อกี้เลยกลิ้งเกล็ดนะให้ได้เกล็ดสองเกล็ดไปก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกเอานะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็แกะออกค่ะ แล้วเรามาคว่ำแพทเทิร์นอีกทีหนึ่งนะ คว่ำแพทเทิร์นดูดีๆตัวนี้เป็นซ้ายเนาะตัวนี้เป็นขวานะคะเราก็ต้องเอาฝั่งนี้นะเราก็เอาเนี่ยตรงนี้แหละอันเดิมเนี่ย แบบนี้ค่ะ วางทาบลงไปเลยเอาข้างของเราที่เรากลิ้งเมื่อกี้เนี้ยวางทาบลงไปที่เส้นเดิม วางทาบลงไปเพื่อเราจะคว่ำแพทเทิร์นนะเราก็ติ๊กแค่ตรงนี้เนี่ยติ๊กแค่ตรงนี้นะตรงเส้นกลางเนี่ยติ๊กน้อยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครผ้าอ่อนแบบเช่นสีขาวเงี้ยติ๊กอย่างเงี้ยเดี๋ยวชอล์กจะเห็นเราก็ใช้เข็มหมุดกัดเหมือนที่อ้อยกัดตอนให้ดูตอนข้างต้นน่ะนะคะเมื่อเราได้ตามตำแหน่งเนี่ยเป็นไข่ปลาแบบนี้แล้วเราก็เอาตรงชิ้นเนี้ยเส้นกลางหน้าน่ะมาวางทาบลงไปที่เส้นเดิมนะคะ เราก็กัดไว้ นี่นะคะวางทาบลงไปที่เส้นกลางหน้าพูดง่ายๆนะหลังจากนั้นเราก็กลิ้งค่ะ เราก็กลิ้งเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงชิ้นเนี้ยที่เรายังไม่ได้กลิ้งลงไปเนี่ยกลิ้งลงไปเนี่ยที่จะเป็นป้ายที่ชิ้นมาเนี่ย ก็คือเขาต้องพลิกมานะเราก็กลิ้งเอว หลังจากนั้นเราก็กลิ้งนี่ไปค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว เนี่ยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับป้ายซ้ายทับขวานะคะเราก็จะเห็นว่าทีนี้เราก็จะขีดให้ดูนะ ก็คือเนี่ยเราก็ขีดเป็นระยะระยะแล้วเราค่อยขีดชอล์กถึงกัน ตรงนี้เส้นเย็บล็อก เส้นเย็บล็อกตรงนี้เกล็ดเราใช้อันเดิมอันกลางนะคะ นี่ก็คืออันเดิมที่ไม่ใช่เส้นย้ายป้ายนะ นี่เอาใช้เส้นนี้เส้นนี้เส้นย้ายป้ายนี่จะใช้แค่ตรงเส้นนี้แค่แถบนี้แถบเดียวนะคะ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้ค่ะ เราก็ขีดเนี่ยนะคะ นี่นะนี่ตรงนี้ นี่ข้างนะคะเนี่ยเราต้องขีดไว้อย่างเงี้ยแหละเพราะว่าชอล์กอ่ะ เขาจะเส้นชัดแล้วก็ถ้าเรากลิ้งสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเวลาเรารีดอ่ะเขาจะหายนะคะเขาจะเลือนๆมองดูไม่ชัดเราก็จะกลิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเนี่ยพอกลิ้งแล้วเราก็มาขีดตามแบบนี้ใช้ชอล์กคมๆขีดตามไปแล้วให้กล้องเห็นด้วยเพราะว่า ในกล้องอาจจะไม่เห็นหรอกแต่ของอ้อยเห็น เราก็กลิ้งไปอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างใจเย็นเลยเนี่ย นี่นะคะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะขีดนี่มาให้ทุกคนดูทุกคนจะได้ดูง่ายๆนะคะขีดเส้นกลางเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราล็อกเรามีการล็อกลายเราต้องขีดตรงนี้ลงไว้ด้วยนะเวลาเราล็อกมันจะล็อกง่าย ล็อกลายขวางอะช่วงตรงเนี้ย แต่ตัวนี้ดีหน่อยที่ขวางมันอยู่ข้างล่างแล้วก็อยู่ข้างบนหน่อยโอ้ยบางตัวล็อกตั้งแต่ชายยันเอวเลยอะคิดดูดิ นี่นะคะอ้อยขีดเส้นป้ายออกมาแล้วนะทีนี้อ้อยจะพับให้ทุกคนดู อ้อยจะพับให้ทุกคนดูนะก็คือเส้นป้ายของเราก็คือจะมาทาบอยู่แบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยก็คือป้ายซ้ายทับขวานะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เราก็ไปเย็บตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะตามนี้ก็จะเป็นป้ายซ้ายทับขวา นี่ตรงนี้ก็จะเปิดได้แบบนี้แทนในขณะที่ชิ้นนี้ที่อ้อยทำบอกว่าที่ใช้ pattern เนี่ยที่บอกว่าเราใช้เทคนิคในการคว่ำ pattern นะคะอันนี้สำหรับมือ คนที่มีความชำนาญหน่อยนะคะทุกคนถ้ามือใหม่ก็จะงงหน่อยนะแต่อ้อยก็ลงไปหลายคลิปแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากทำตามและอยากประหยัดเวลานะคะ นี่อันนี้ขวาทับซ้ายอย่างที่ทุกคนเห็นขวาทับซ้ายเนี่ยชิ้นป้ายจะอยู่ด้านนี้แทน นี่เขาจะมาอยู่ด้านนี้เห็นไหม อันนี้อ้อยเย็บแล้วเลยมองดูไม่ชัดนะคะนี่ตรงนี้ อ่ะหงายให้ดูดีกว่านะ นี่ตรงนี้เขาจะอยู่แบบนี้ค่ะนี่เดี๋ยวเราก็ต้องมีการเย็บเกล็ดแบบนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้อ้อยไปลงคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะตัวเนี้ยวิธีการเนี่ยการรีดเกล็ดการดึงเกล็ดเนี่ยนะ ไปแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหม เขาจะอยู่ย้อนกันอันนี้ซ้ายทับขวา อันนี้ขวาทับซ้ายเนี่ยมันจะอยู่ย้อนกันเห็นไหมเนี่ยตรงทบเนี่ยอยู่ย้อนกันนี่แหละค่ะวิธีการกลิ้งนะคะทุกคนก็แบบนี้แหละจ้ะก็สำหรับเกล็ดที่เราจะขีดกันนะคะเราก็จะใช้เกล็ดที่เรากลิ้งแอบไว้เมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยก็คือเอา เราก็กลิ้งลงตรงชิ้นนี้ลงไปตรงฝั่งนี้อีกอันหนึ่งและตรงนี้เราก็คำนวณคร่าวๆเอานะคะเราก็ขีดไปสักประมาณ เกล็ดยาว8นิ้ว เกล็ดยาว8นิ้วใหญ่1นิ้ว1นิ้ว1กระเบียดได้ค่ะเราก็กลิ้งลงไปแบบนี้ นี่นะคะขีดลงไป นี่เราก็จะได้แบบนี้อ่ะตรงนี้กลิ้งยากเราก็กลิ้งลงไป แบบนี้เลยก็ได้ นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะพาแถมดูเลย เนาะ ใครที่ใจร้อนก็ นั่นแหละค่อยๆนี่ดูไปนะอันไหนเราไม่ชอบเราก็เลื่อนได้นะคะวิดีโอเราดูเนี่ย เราไม่เข้าใจเราก็ดูซ้ำๆไปหรือว่าจะแชร์เก็บไว้ดูก็ได้ นี่นะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้มีสี่เกล็ดค่ะข้างในนะคะ นี่เราก็จะได้สี่เกล็ดแบบนี้เวลาเราเย็บแล้วเขาจะชายเขาจะเชิดขึ้นค่ะทุกคนนะ นี่แหละ เสร็จแล้วเนี่ยเนาะเนี่ยพอเราเย็บแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะแบบว่าชายเขาจะเชิดขึ้นค่ะ นะคะนี่ชายเขาจะเชิดขึ้นไม่ห้อยย้อยละเนี่ยเราก็ขีดแต่งเส้นเอวใหม่อ้อยลงคลิปไปแล้วนะดูได้ค่ะทางเพจและทาง YouTube นะ เดี๋ยวอ้อยขึ้น EP ให้ทาง YouTube นะทางเพจอะ มันอะไรอะอ้อยก็ใส่ EP ไว้นะแต่ การจัดระบบของเขาอะมันยังไงอะมันมั่วตัวไปหมดเลยทั้งคลิปเรียวคลิปยาวมันไม่อยู่ช่องไม่อ้อยอะมันไม่เหมือนกับ YouTube ก็จะแบ่งไปเลยว่าเป็นคลิป short คลิป stream คลิปแบบไลฟ์สดอะหรือว่าคลิปปกติธรรมดาคลิปยาวเขาจะจัดแยกให้ดูง่ายเวลาย้อนดูอะตัวนี้เดี๋ยวอ้อยลงคลิปให้ดูรู้สึกก็จะเป็นเท่าไหร่624นะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอ้อยเพิ่งลงไปเนี่ยประมาณ10 นาทีเองนะคะไม่นานมากก็ไปดูเทคนิคในการดึงสำหรับใครที่ซื้อแพทเทิร์นไปก็ต้องไปดูวิธีการดึงเนี่ยดึงป้ายแบบนี้นะคะก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะในการเทคนิคในการที่จะวางผ้าแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นแบบนี้อ้อยใช้ทำเองแต่เวลาทำขายจะไม่ใช่แบบนี้นะเราต้องทำให้เขาสำเร็จค่ะแต่นี่อ้อยมาแบ่งปันในการทำงานของอ้อยเท่านั้นเองให้ดูเบื้องหลังว่างานผ้าถุงของเราก็คือมีการทำแบบนี้นั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ